เสียงปรบมือด้วยครับผมดาราลายพิราชนะครับผม
เป็นพระราชธิดาของดาราราย แต่ตั้งแต่ลืมตาดูโลกไม่เคยได้เห็นพระพักตร์ของพระมารดาเลย แต่ทราบข่าวว่าพระมารดาเนี่ยต้องจบชีวิตด้วยการถูกจับถ่วงน้ำที่จุฬาตรีคูณ เดี๋ยวคุณสุวัฒนาก็จะพูดว่าเป็นอย่างไรนะคะ อีกคนหนึ่งคือเป็นกษัตริย์อีกเมืองหนึ่ง ชื่อว่าอริยวัฒน์ หลงรักดารารายพิราชจึงต้องปลอมตัวเป็นวานิพกบ้าง แล้วผลสุดท้ายปลอมเป็นคนตาบอด แล้วก็ต้องเอ่อเจ็บปวดกับความรัก ละครเรื่องนี้จะเศร้านิดนึงนะคะ ค่ะ ก็เชิญพิธีกรต่อเลยค่ะ
ไม่แนะนำหรอกครับว่าใครแสดง
คือความที่สนิทกันมาก คุณสหรัฐปอแก้วค่ะ แสดงเป็นอริยวัฒน์ค่ะ ศิริลักษณ์ค่ะ ดารารายพิราชคือศิริลักษณ์ อันนี้คือลูกสาวของดาราราย จะเห็นจากเนื้อเพลงที่ว่าไม่อยากสวยเหมือนพระมารดา กลัวว่าจะต้องจบชีวิตเศร้าๆ ถูกจับถ่วงน้ำที่จุฬาตรีคูณค่ะ
อาจจะพูดถึงแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะ จุฬาตรีคูณเป็นแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่เมืองอาราบาทนะคะ เกิดจากแม่น้ำสามสายคือคงคายมุนาและสุรสวดี มาไหลบรรจบกันเป็นวังน้ำวน ซึ่งดาราลายกับดาราลายพิราชถูกนำไปถ่วงน้ำที่นี่ค่ะ เชิญรับได้รับค่ะ
เสด็จแม่ดาราราย มาจะเอาลูกดารารายพิราชนี้ไป โดยที่ลูกยังไม่เคยพบพระพักตร์ของเสด็จแม่เลย ลูกนี้เกิดมาช่างอาภัพน้อยวาสนายิ่งนัก ข้าแต่คงคาจุลาตรีคูณดวงใจข้าทูลนางเอ๋ย ความงามวิไล ข้ามิได้ปรารถนา ข้าช้างนักหนาเจ้าเอ๋ย เพราะชนนานีข้าวิไล จึงถูกสังเวยเสียในสายชนด้วยรักเอ่ย จุลาตรีคูณเธอมีชีพสูงในสายจุลาตรีคูณนี่เอ่ย ดารา รายเลิศโสภา ข้าไม่นำพาเพราะกลัวจะถูกสังเวย โปรดสร้างสรรค์ขอให้ชมอันน่าเชย สิ่งสวยเลยไร้ค่า ให้ข้านาชัง สิ้นหวังชื่นชม ขอให้ผู้นิยม นำพา ขอ ให้สมใจ ในปรารถนานาจุลาตรีคูณเราเอ๋ย ดารา รายเลิศโสภา ข้าไม่นำพาเพราะกลัวจะถูกสังเวย โปรดสร้างสรรค์ขอให้ชมอันน่าเชย สิ้นสวยเลยไร้ค่า ให้ข้านาชัง สิ้นหวังชื่นชม ขอให้ไรผู้นิยม นำพา ขอให้สมใจ ในปรารถนานาจุลาตรีคูณเจ้าเอ๋ย ขอโทษ ให้กันแล้วเหรอ เดี๋ยวให้ตอนจบ
ตัวเรา อริยวัฒน์ เป็นถึงกษัตริย์แคว้นมคธ โดยด้วยเหตุว่าเราหลงรักดาราลายพิราชโฉมงาม จึงต้องมาร่อนเร่เช่นนี้
ต้องขยับไปดีกว่าไม่ต้องนะ ไกลไกลไปหรือเปล่าวะ
โอ้เกิดมา ไอศูนย์ราชาของข้าก็มี แคว้นใดข้าไปทั่วในปฐพี ข้าถือเป็นดีก็ครองนา ประเวทเขตแดนซอกซอนเที่ยวเรสัญจรหาดวงสมรนงคราน จากจรที่กิน ถิ่นฐาน เจ้าไม่มีสารขอทานเขากินสิ้นคน ปรารถนา พบดวงดาราเบื้องบน ถึงต้องทุเรศอับจน ทุกใจจำทนขัดฟัน ข้าปองชมงามรูปทองน้องเอ๋ยขอเพียงชื่นชมชิดเชยดังที่เคยคิดมัน ทั้งดวงใจ พี่จะให้ไอศูนย์ร่วมกัน ร่วมยศราชัน ร่วมขวัญข้าเอ๋ย ข้าปองชมงามรูปทองน้องเอ๋ยขอเพียงชื่นชมชิดเชยดังที่เคยคิดมัน ทั้งดวงใจ พี่จะให้ไอศูนย์ร่วมกัน ร่วมยศราชัน ร่วมขวัญข้าเอ๋ย
เสด็จพี่อริยวัฒน์เพคะ เหตุไฉนความรักของเราสอง ที่เสด็จพี่อริยวัฒน์ มีต่อน้องดารารายพิลาส ทำไมจึงพบแต่อุปสรรคเช่นนี้
อย่าท้อใจไปเลยดาราลาพิราช ขอให้มั่นใจเถิดว่า ความรักของเราสองจะ คงอยู่ตลอดไป ลืมรักที่หลัง ลงฟัง กับใจ ฟังฝากให้ตายรมมาลุลี จงลืมรักพี่ อย่ามี ฤดี อะไร ต่อกัน
อยากเย็น อันใด ดวงฤทัยสดใส
พี่ตรมสุดที่รมรำพัน บุญไม่เปรียบเทียบทันราวรานหรือไทย โอ้อย่าร้องไห้ ปล่อยให้ดวงใจ ร้าวระทม ร่ม มาลุลีเป็นที่สุดท้ายแห่งจุดหมายน้องพี่ มาลุลีเห็นใจน้องพี่ว่าสิ้นคืนนี้น้องพี่สิ้นกัน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะคุณ
ขอบคุณ
ช่วย
ครับถ้าท่านใดจะมอบนะครับกำลังใจให้กับนะครับพระเอกนางเอกของเราก็เชิญนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
เรื่องจุฬาตรีคูณนี่นะครับ คุณครูก็เลือกนะครับหนุ่มหล่อสาวสวยนะครับ แล้วก็เสียงดีทั้งคู่นะครับมาเป็นพระเอกนางเอกนะครับผมครับขอเสียงปรบมือให้กับผู้แสดงครับจุฬาตรีคูณอีกครั้งนะครับผม แล้วก็ เนื่องจากว่าเราได้รับเกียรตินะครับจากวันนี้คุณ